ต้องเก่งและดีขนาดไหนครับพระอาจารย์
ความเก่งในสำนวนพระพุทธศาสนาเรียกว่าปัญญาครับ
ปัญญาคือความรอบรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนหนึ่งครับ แต่ไม่ทั้งหมด เพราะคนที่มีปัญญามักจะมีความรู้ แต่คนที่มีความรู้ไม่แน่นักครับว่าจะมีปัญญา
เป็นยังไงเหรอครับพระอาจารย์
ความรู้คือข้อมูลครับ ผู้ที่มีความรู้คือผู้ที่มีข้อมูลมาก ส่วนผู้ที่มีปัญญาคือผู้ที่สามารถเอาข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ผมเคยได้ยินคนเขาพูดกันว่า คนบางคนมีความรู้ท่วมหัว แต่เอาตัวไม่รอด ก็แสดงว่าคนคนนั้นมีแค่ความรู้ แต่ไม่มีปัญญาใช่ไหมครับ
ถูกแล้วครับลูกเณร
พระอาจารย์ครับ ความเก่งในสำนวนของพระพุทธศาสนาคือปัญญา แล้วความดีล่ะครับ
ความดีในสำนวนพระพุทธศาสนา ถ้าดีคนเดียวเรียกว่าบริสุทธิ์ครับ ถ้าชวนคนอื่นให้ดีตามด้วยจะเรียกว่ากรุณาครับ
คือปัญญา บริสุทธิ์ กรุณาใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกเณร ทั้งสามอย่าง หากมนุษย์เราพัฒนาทั้งสามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ เกิดไปกี่ภพกี่ชาติก็พัฒนาสามเรื่องนี้ไปพัฒนาไปพัฒนาไป จากปัญญาก็จะพัฒนาเป็นมหาปัญญา จากมหาปัญญาก็จะพัฒนาเป็นปัญญาธิคุณ ส่วนบริสุทธิ์ก็จะพัฒนาเป็นมหาบริสุทธิ์ จากมหาบริสุทธิ์ก็จะพัฒนาเป็นบริสุทธิคุณ ส่วนกรุณาก็จะพัฒนาเป็นมหากรุณา จากมหากรุณาก็จะพัฒนาเป็นกรุณาธิคุณครับ
ปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ กรุณาธิคุณ ทั้งสามนี้คือคุณสมบัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ครับ
ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งก็คือบทสวดสรรเสริญพุทธคุณที่เราสวดอยู่ทุกวันนั่นแหละ ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตก็หมายถึงพระกรุณาธิคุณ อะระหะโตก็หมายถึงพระบริสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทธัสสะก็หมายถึงพระปัญญาธิคุณ หรือที่เราสวดว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา อรหังก็หมายถึงพระบริสุทธิคุณ สัมมาสัมพุทโธก็หมายถึงพระปัญญาธิคุณ ภควาก็หมายถึงพระกรุณาธิคุณครับ หรือการที่ชาวพุทธใช้ธูปสามดอกบูชาพระรัตนตรัย ธูปทั้งสามดอกนั้นก็แทนพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระกรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
งั้นก็แสดงว่าเก่งและดีจริงๆ ก็คือเส้นทางการสร้างบารมี เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง ใช่ไหมครับพระอาจารย์
ถูกต้องแล้วครับลูกเณร